บทที่ 4873 เย่เฉินไม่สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในดวงตาของหญิงสาว หลังจากที่เขาหยิบแหวนขึ้นมาเขามองไปที่คนทั้งเจ็ดอีกครั้งและถามว่า นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้านายของคุณต้องการให้คุณมาชิงแหวนวงนี้ใช่ไหม คนที่ดูอาวุโสกว่าตอบคำถามของเย่เฉินพูดด้วยความเคารพ บอกตามตรงครับเราก็ไม่รู้เรื่องนี้เช่นกันคำสั่งที่เราได้รับมีเพียงให้ส่งพวกเขาสองคนไปยังสวีเดนเท่านั้น และนอกนั้นก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดสิ่งอื่นใดให้เราทราบ เย่เฉินพยักหน้าและมองไปที่หญิงสาวอีกครั้งเมื่อดวงตาทั้งสี่ดวงประสานกัน เย่เฉินก็ส่งร่องรอยของเรกิปราณทิพย์เข้าไปในจิตใจของเธอฉับพลัน พลางสะกดจิตให้เธอพูดตามความเป็นจริง จากนั้นจึงถามเธอว่า สาวน้อยคุณรู้เกี่ยวกับองค์กรของพวกเขามากน้อยแค่ไหน เย่เฉินไม่เชื่อในผู้หญิงคนนี้อย่างเต็มที่ ดังนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่พลาดเบาะแสใดๆ เขาจึงวางแผนที่จะใช้หลักการสะกดจิตเพื่อเปิดเผยทุกสิ่งที่หญิงสาวรู้ แม้ว่าการใช้วิธีการนี้จะถือว่าผิดจรรยาบรรณหรือผิดศีลธรรม แต่เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง และในตอนนี้เย่เฉินก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก ยิ่งกว่านั้นเย่เฉินได้บอกกล่าวเธอล่วงหน้าแล้ว ว่าหลังจากเรื่องทั้งหมดนี้จบลงเขาจะลบความทรงจำเรื่องราวของคืนนี้กับตัวเองออกจากจิตใจของหญิงสาว ดังนั้นเธอจะไม่สามารถจำกระบวนการของการถูกตัวเองสะกดจิตได้อย่างแน่นอน หลังจากที่หญิงสาวได้รับการสะกดจิตและได้รับคำถามจากเย่เฉินแล้ว เธอก็ส่ายหัวเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจังว่าฉันไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับองค์กรนี้ นี่เป็นปัญหาทั้งหมดที่พ่อของฉันก่อขึ้นนานมาแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งปู่และฉันก็ไม่ชัดเจนนัก ฉันรู้แค่ว่าพวกเขาอยากจะรู้ว่าฉันกับปู่อยู่ที่ไหน แล้วชิงแหวนวงนี้ไปจากมือของเราก็เท่านั้น เมื่อเย่เฉินได้ยินสิ่งนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดหวังในใจบ้าง พวกคนทั้งเจ็ดเหล่านี้ก็ไม่รู้เงื่อนงำอันมีค่าใดๆ และผู้หญิงคนนี้ก็ไม่รู้เช่นกัน ดูเหมือนว่าถ้าเราต้องการทราบเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับองค์กรนี้ เราจะต้องค่อยๆเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเอาเองซะแล้ว เมื่อนึกถึงเรื่องนี้เย่เฉินมองไปที่เด็กหญิงและถามว่าพ่อของคุณทำงานอะไร หญิงสาวตอบว่าพ่อของฉันเคยเป็นนักรบแล้วเขาได้แหวนวงนี้มาจากที่ไหนสักแห่งเขาจึงถูกองค์กรนั้นตามล่า และสุดท้ายเขาก็ไปไม่รอดถูกองค์กรนั้นสังหารเสียชีวิต เย่เฉินพยักหน้าจากนั้นมองไปที่หน่วยอาชาทั้งเจ็ดและกล่าวว่า หากผมสามารถให้โอกาสพวกคุณมีชีวิตรอดได้ และในขณะเดียวกันก็ให้โอกาสพวกคุณได้ล้างแค้นให้กับบรรพบุรุษและมอบอนาคตใหม่ให้ลูกหลาน พวกคุณจะภักดีต่อผมหรือไม่ นักรบทั้งเจ็ดกล่าวด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว ท่านครับ ท่านเป็นคนที่มีพลังเหนือธรรมชาติ หากเราสามารถอยู่รอดได้จริงๆ เราก็เต็มใจที่จะภักดีต่อท่าน และเต็มใจที่จะหลั่งเลือดเพื่อท่านด้วย อย่างไรก็ตาม พวกเราทั้ง7คนมีสารพิษอยู่ในร่างกาย หากเราไม่กลับไปกินยาแก้พิษเราจะตายจากพิษนี้ภายใน7วันเท่านั้น แม้ว่าเราจะต้องการรับใช้ท่านก็คงไม่มีโอกาสแน่ เย่เฉินพูดเบาๆ ตราบใดที่คุณเต็มใจที่จะภักดีต่อผม แน่นอนว่าผมจะมีวิธีกำจัดพิษในร่างกายของพวกคุณโดยธรรมชาติ ดังนั้นต่อจากนี้ไปคุณจะไม่ถูกคุกคามและมีปัญหาจากสารพิษอีกต่อไปตลอดกาล ชายที่เป็นหัวหน้ากล่าวโดยไม่ลังเลว่า ท่านครับ ถ้าท่านสามารถล้างพิษในร่างกายของเราได้จริงๆ พวกเราจะขอภักดีต่อท่านไปจวบจนชีวิตจะหาไม่ หากมีการฝ่าฝืนขอให้พวกเราตายอย่างไร้ที่ฝัง ในเวลานี้อีก6คนก็แสดงความคิดเห็นด้วยความตื่นเต้นอย่างมากเช่นกัน เย่เฉินสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นและความจริงใจของคนเหล่านี้ ดูเหมือนว่าแม้ว่าตัวเองจะกำจัดตัวตนของพวกเขาในฐานะมือสังหารไปแล้วแต่ความเกลียดชังที่พวกเขามีต่อองค์กรนั้นก็ไม่น้อยไปกว่าผู้คนที่อยู่ในค่ายมรณะ และคนเหล่านั้นก็ยังคงดิ้นรนอยู่ลึกๆจากก้นบึ้งของหัวใจ ดังนั้นเย่เฉินจึงพูดเบาๆว่า งั้นในช่วงเวลานี้องค์กรของคุณอาจจะไม่ส่งคนมายุโรปเหนือ คุณต้องใช้เวลานี้เพื่อเดินทางให้เร็วที่สุดเพื่อไปยังเมืองโอซู และไปเมื่อถึงแล้วให้มองหายอดเขาที่สูงที่สุดจากนั้นจงไปรอที่ยอดเขาเดี๋ยวคนของผมจะไปรับคุณที่นั่น เย่เฉินไม่คุ้นเคยกับเมืองโอซูและไม่ต้องการให้คนเหล่านี้มารวมตัวกันในตัวเมือง เขาจึงเกิดความคิดเกี่ยวกับยอดเขาที่สูงที่สุดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นพวกนักรบอาชาทั้ง7หรือว่านโพจุนจะต้องหายอดเขาที่สูงที่สุดในเมืองนี้ได้ไม่ยาก ถึงเวลานั้นเขาก็จะให้ว่านโพจุนไปที่ยอดเขาที่สูงที่สุดในเมืองโอซูเพื่อรับคนทั้ง7แล้วพาพวกเขากลับซีเรียโดยตรง เมื่อคนทั้ง7ได้ยินเรื่องนี้ก็แทบไม่มีความลังเลใดๆและคนที่อาวุโสเป็นผู้นำกล่าวว่าท่านครับท่านต้องการให้พวกเราออกไปตอนไหน เย่เฉินพูดเบาๆตอนนี้เลยอย่าลืมจัดการกับเบาะแสทั้งหมดระหว่างทางจงเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย ชายคนนั้นพูดอย่างตื่นเต้นไม่ต้องห่วงครับเราจะไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้อย่างแน่นอน บทที่ 4874 ใช่ เย่เฉินพยักหน้าและสั่ง ในกรณีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตกลง ชายคนนั้นยืนขึ้นพร้อมกับอีก6คน และหลังจากที่ทั้ง7คนคำนับเย่เฉินอย่างสุดซึ้งพลางพูดว่า ท่านครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะเริ่มก่อนตอนนี้และจะไปรอท่านที่จุดสูงสุดของภูเขาเมืองโอซู เพื่อรอคำสั่งต่อไป ในไม่ช้าคนทั้ง7ที่ได้รับการอภัยโทษจากเย่เฉิน ก็รีบออกจากวิลล่ากลางทุ่งและขับรถไฟฟ้าขนส่งสินค้ามายังเมืองโอซู เย่เฉินมองไปที่ปู่กับหลานสาวสองคนข้างหน้า พลางพูดเบาๆว่า คุณสองคนผมคงต้องปรับความทรงจำของคุณใหม่ ในอีก10 นาทีข้างหน้าคุณก็จะตื่นขึ้นจากนั้นคุณก็จะลืมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้กับผม ถึงเวลานั้นผมหวังว่าพวกคุณคงไม่คิดมากนะครับ ในเวลานั้นจงรีบออกจากยุโรปเหนือและหาที่พักที่ปลอดภัยที่สุด หญิงสาวและชายชราตกลงกันโดยไม่ลังเล หญิงสาวมองไปที่เย่เฉินด้วยสายตาที่ต่างออกไปและกล่าวว่า ฉันชื่อหลินหวานเอ๋อไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ เย่เฉินพูดอย่างสบายๆ สาวน้อยผมชื่ออะไรไม่ต้องถามหรอกอีกไม่นานเธอก็จะจำผมไม่ได้แล้ว หลินหวานเอ๋อมองไปที่เย่เฉินและพูดอย่างหนักแน่นและจริงจัง จะจำได้หรือจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่อย่างน้อยก็ขอให้ฉันได้จดจำความเมตตาของคุณในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอมองไปที่เย่เฉินและถามกลับ นี่เมื่ออีกไม่นานฉันก็จะลืมมันแล้ว ไม่ทราบว่าคุณยังกังวลอะไรอีกคะ เย่เฉินลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็ไม่คิดอะไรมากและพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าผมชื่อเย่เฉิน เย่คือแซ่เฉินก็คือชื่อ หญิงสาวพูดซ้ำพยักหน้าเล็กน้อยและถามด้วยความสงสัย คุณเย่ต้องมาจากประเทศจีนแน่นอนใช่ไหมคะ เย่เฉินพยักหน้าและพูดอย่างใจเย็นว่าถูกต้อง หญิงสาวยิ้มเล็กน้อยและพูดกับเย่เฉิน คุณเย่งั้นฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อระลึกถึงความเมตตาของคุณ หากมีโอกาสอีกในอนาคตฉันจะตอบแทนคุณเป็น2เท่าอย่างแน่นอนค่ะ เย่เฉินโบกมือเบาๆและพูดอย่างเฉยเมย ไม่จำเป็นหรอกครับผมช่วยคุณและคุณปู่คุณก็ให้แหวนกับผม และเราตกลงกันได้ผมหวังว่าปู่และหลานสาวทั้งสองจะสามารถอยู่ด้วยกันในอนาคตด้วยความปลอดภัยนะครับ ทันทีหลังจากนั้นเขาก็โบกมือฉับพลัน และพลังงานเรกิปราณทิพย์ก็แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของทั้งสองทันใด ชายชราหมดสติไปเกือบจะในทันทีและหลินหวานเอ๋อก็หลับตาลงทันใด เมื่อเห็นว่าทั้งสองคนหมดสติไปเย่เฉินก็ลบความทรงจำของทั้งคู่ด้วยเรกิ จากนั้นก็เดินออกจากวิลล่าในกลางทุ่งหญ้าเพียงลำพัง และออกจากพื้นที่อย่างรวดเร็วจากนั้นก็กลับไปที่วังของเฮเลนาในแบเกน10 นาทีหลังจากเย่เฉินออกไปชายชราก็ตื่นขึ้นก่อน เมื่อเห็นความโกลาหลยุ่งเหยิงต่อหน้าเขาและซากศพประหลาดแขนขาดปืนถูกตัดครึ่งเขาก็ตกใจกลัวจนหน้าซีดทันที เมื่อเห็นว่าหญิงสาวหลับหมดสติฟุบอยู่บนโต๊ะเขาก็รีบวิ่งไปข้างหน้าและตะโกนอย่างประหม่าว่าคุณหนูครับคุณหนูตื่นตื่นครับ ในเวลานี้ทว่าจู่ๆหลินหวานเอ๋อก็ลืมตาขึ้นทันใดเธอมองไปที่ชายชรายิ้มหวานเล็กน้อยแล้วพูดว่าคุณตื่นแล้วหรือคะ ชายชราพูดด้วยความตื่นตระหนกคุณหนูฉันดูเหมือนจะมีปัญหาทางสมองฉันจำได้ว่าคุณหนูขอให้ฉันจัดคนไปเก็บสัมภาระ และเราจะรีบออกจากยุโรปเหนือแต่ฉันล้มลงไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบ และฉันรู้สึกเหมือนความทรงจำบางส่วนได้หายไป หลินหวานเอ๋อพยักหน้าและพูดอย่างใจเย็น คุณรู้สึกเหมือนความทรงจำหายไปนั่นเป็นเพราะมีคนลบความทรงจำของคุณยังไงล่ะ ชายชราตกตะลึงและโพล่งออกมามีคนที่สามารถลบความทรงจำของคนอื่นได้ด้วยจริงๆเหรอ หลินหวานเอ๋อตอบอืมและทอดถอนหายใจใช่ค่ะ และสุภาพบุรุษสุดหล่อเขายังต้องการลบความทรงจำของฉันด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้หลินหวานเอ๋อเธอก็หัวเราะคิกคักพลางแตะริมฝีปากของเธอ จูๆแต่อย่าเอ็ดไป น่าเสียดายสำหรับฉันแล้วเขาล้มเหลว